สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก รัสเซียค่ะ และเราอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษ พี่ทักค่ะ
Hi. Hello. I don't like for music like that.
<laughs> อืมช่วยแนะนำสถานที่เราจะไปวันนี้หน่อยค่ะ
โอ้วันนี้แม่น้ำโคโลราโดนะครับ
โคโลราโดอะไรโคโลราโดอยู่อเมริกา
แม่น้ำ เอา เอาเอาเมื่อกี้ไปมิสซิสซิปปี้ป่ะ
เอ้ยงั้นเอาใหม่ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ
เออ
ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
จ้ะ I don't like for music like that.
I like jazz <laughs> วิ่งไปเล่นวิ่งไปเล่นกับแม่ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่มอะไรดี แม่ชอบอินเดีย
อืม
เอ่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ดูไบนะคะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อะไรวะ
ดูไบอ่ะใบใบนี้สวยมาก ดูไบดูไบแอบดูไบดูไบ
<laughs>
ดูไบดูไบ
ดูไบ วันนี้มาแนะนำสถานสถานที่อะไรคะ
สระน้ำบ้านหนอง